ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ รวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Interstellar Group ถอนเงินไว ได้เงินทันทีเพียง 2 นาที ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาในเรื่องของการรอคอยเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง Interstellar Group นี่ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ฟรี swap ด้วยนะครับนักลงทุนใครสนใจ Line ID อยู่ที่ด้านล่างแล้ว แอดไปติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โบรกโดยตรงได้เลยนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปรับตัวปิดบวกไป 0.87% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 0.18% แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก 1.60% ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในคืนวันศุกร์นะ โดยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยนำตลาดปรับตัวขึ้นเลย เนื่องจากนักลงทุนประเมินการเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานบ่งชี้ว่าการจ้างงานนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยในเดือนกันยายน ขณะที่การขยายตัวของค่าจ้างชะลอลง และอัตราว่างงานที่สูงขึ้นกว่าคาดในรายงานจ้างงานนอกภาคการเกษตรนั้น จะเป็นปัจจัยนะครับที่ช่วยให้เฟดชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แม้ว่าตัวเลขนอนฟาร์มจะพุ่งขึ้นเกินคาดก็ตาม อันนี้เป็นสถานการณ์ของตลาดแรงงานสหรัฐนะครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ดัชนีหุ้นได้ปรับตัวลงนะ หลังจากนั้นก็ bounce กลับขึ้นมาอย่างแรงเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเรามีเหตุผลว่าเขาขึ้นมาเพราะอะไร ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันหน่อยดีกว่านักจุนครับว่ายังไงดีครับไม่เห็นจะฟื้นเลยคุณ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดบวกเล็กน้อยประมาณ 48 เซนต์ปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปได้ในวันศุกร์ครับโดยได้รับแรงหนุนจากแนวโน้มปริมาณน้ำมันตึงตัวในตลาดโลก แต่ราคาน้ำมันนั้นก็ยังคงลดลงอย่างมากเลยในรอบสัปดาห์ เนื่องจากนักลงทุนวิตกว่าราคาน้ำมันนั้นอาจจะพุ่งขึ้นถึงระดับ 100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลมันอาจจะส่งผลกระทบต่อความต้องการการใช้น้ำมันก็ได้ ตลาดน้ำมันนะครับยังคงได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าปริมาณน้ำมันอาจจะตึงตัว หากเศรษฐกิจจีนฟื้นตัว และมีความต้องการการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้น รวมทั้งหากว่ากลุ่มโอเปกและก็ประเทศผู้ผลิตน้ำมัน ปรับลดปริมาณการผลิต ในช่วงฤดูร้อนแล้วก็ต้นฤดูใบไม้ร่วงนะครับราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวขึ้นเนื่องจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับปริมาณน้ำมันที่ตึงตัวโดยซาอุดิอาระเบียและก็รัสเซียนั้นได้มีการประกาศตัดสินใจปรับลดการผลิตน้ำมันนะครับโดยซาอุดิอาระเบียจะยังคงปรับลดกำลังการผลิตไปจนถึงสิ้นปีและรัสเซียนั้นก็จะปรับลดการส่งออกน้ำมันลงด้วย อย่างไรก็ตามนะครับราคาน้ำมันก็ยังถูกกดดันจากการเปิดเผยข้อมูลจ้างงานที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งเกินคาดนะครับนักลงทุนครับของ ทางฝั่งของ สหรัฐอเมริกานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้นักลงทุนเขามองว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหรือเปล่าแล้วก็ผลตอบแทนอัตราพันธบัตรระยะยาวเนี่ยก็พุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ 16 ปีด้วยทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจและความต้องการการใช้น้ำมันครับนี่เป็นข่าวของราคาน้ำมันดิบสุดท้ายนี้ราคาทองคำนักลงทุนครับผมปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปประมาณ 6.7 เหรียญกังวลเฟดตรึงอัตราดอกเบี้ยสูงครับ นี่คือการสรุปนะฮะโดยสำนักข่าว InfoQuest ที่มีการรายงานและก็เรียบเรียงมาครับทุกท่านขอบพระคุณครับ